มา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 หมูเด้ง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  มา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 หมูเด้ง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 ดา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 หมูเด้งหมูเด้งดูดึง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 ดาหมูเด้ง
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้มาอยู่กันที่ช่อง Kongphop.channel นะครับ วันนี้ก้องจะพาทุกคนไปที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับ เพราะว่าวันนี้ก้องจะไปดูหมูเด้งนะครับ หมูเด้ง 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 หมูเด้งนะครับ เดี๋ยวเราตอนนี้กำลังจะขนของขึ้นรถนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ก้องก็ต้องรอก่อนนะครับ เดี๋ยวทุกคนมาดูกันเลยนะครับไป เดี๋ยวเจอกันครับ
นี่เรามาถึงแล้ว สวนสัตว์เขาเขียว ฮัลโหล วันนี้เราจะพาทุกคนไปชมสัตว์ต่างๆกันเนาะ เป็นยังไงครับ รู้สึกยังไง ตื่นเต้นไหมจะได้เจอหมูเด้งแล้ว
ตื่นเต้นครับ
เราจะเอาภาพหมูเด้งมาฝากทุกคนนะ ถ้ากล้องเก็บภาพได้
ถูกต้อง
โอเค อีกหนึ่งร้อยเมตรจะไปดูหมูเด้ง นู่นหมูเด้งอยู่ทางโน้น ตอนนี้เราอยู่ทางเข้าไปดูหมูเด้งแล้ว เดินข้ามสะพานไปก็จะเจอฮิปโปต่างๆ เดี๋ยวจะพาดูแม่มะลิด้วยเนาะ
ใช่
นั่นไงแม่มะลิอยู่นี่
เมื่อวานนอนแช่น้ำเล่นอยู่เลย
ดู แม่มะลิอาบน้ำ
ใช่
ดูดิยืนอาบน้ำใหญ่เลยแม่มะลิ
นั่นน่ะทุกคน
เติมเตรียมเติมเตรียมอาบน้ำ
ใช่ คนคะ ทุกคนคะปุ้นจะบอกทุกคนว่าบรรยากาศวันนี้เย็นดีแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีคนเพราะเขาประตูเขายังไม่เปิดให้เข้า แต่ว่าที่ก้องเข้าได้ เพราะว่าก้องมาพักครับที่พักกลางเต็นท์นะครับ มันจะมีกางเต็นท์โดม รถบ้านอะไรอย่างนี้นะครับก้องก็เลยได้มาดูหมูเด้งแต่เช้าเลย
แต่หมูเด้งอะไร
หลับอีกแล้ว
หมูเด้งอยู่ในน้ำนู่นปุ๋งปุ๋งอยู่ในน้ำนู่น
เป็นไงดำเลย
มาเฝ้าหมูเด้งหลับใช่ไหม
ใช่ ไม่รู้ทำไมมันเหมือนกัน อยากขึ้นอยากขึ้นแล้วแม่รอหนูด้วยแม่ เย้ อยากขึ้นจริง
ดาราสาวเปิดตัว
ขึ้นก็ดี เออเออเออไม่รู้ ขึ้นดีกว่าขึ้นดีกว่าเย้
เฮ
ยินสบา
้
ย
ดาราสาวเปิดตัวแล้ว <laughs> วิ่ง
ยังไงหนูขึ้นมาโชว์ตัว แม่รอหนูด้วยสิ แม่แม่รอหนูด้วย
มาหาแม่แล้ว
แม่มาแล้วแม่ฮะมาแล้ว อะไรแม่จะกินหนูเหรอ เราจะไม่
ฮิปโป ฮิปโป ฮิปโปตัวใหญ่ๆ ปากกว้าง อุ้ยอายเล่นน้ำกันหน่อยไงฮิปโป ฮิปโป ฮิปโป That is a big hippo. Its mouth so wide. In the pool that is hippo. อย่ามาจับหนูนะ
ป้ามันกัดมา
แม่ดันแม่ดันไม่ให้ไป
ที่เดียว
ไปดีกว่าหนีเลย ทำโทษเหรอเข้ามุม
ไปนอนแล้ว นอนแยะ <laughs>
อุ้ย
นอนแยะ
นอนแล้ว เออไม่สนละ นอนแล้ว ทุกคนได้ดูเราแล้วนะพอแล้ว เราเหนื่อยแล้วเราจะนอนแล้ว
ตื่นแล้วลูกให้แม่ถ่ายรูปไว้ไหม แม่ถ่ายรูปเด้งไว้ด้วย มาตาจับใบให้แล้วแม่ถ่ายรูป
อยากกันเนี่ย
วันนี้มันตื่นแล้ว
หมูเด้ง หมูเด้ง หมูเด้ง
ไว้อยู่เฉยลูก
หมูเด้ง หมูเด้ง มันเหยียบข้อตัวเอง ยายมันเหยียบข้อตัวเอง
หยิบข้าวตัวเอง ไม่เป็นไรหยิบข้าว
ไม่กินข้าวเหรอ
นี่มาแล้วมันเดินมาหา
เด้ง
นี่มาตรงนี้ดิ
วันนี้บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะครับ บ๊ายบาย ขอบคุณครับที่มารับชมวันนี้ บ๊ายบาย
หมูเด้ง a little star หมูเด้ง a little hippo ถ้าใครเลื่อนฟีดมาเจอก็ต้องโดนตกจนตกหลุมรักแววตาใสๆและแก้มชมพู ฮิปโปแก้มชมพูหมูเด้งไม่ใช่ข้าวขาหมูใครเรียกชื่อหนูจะทำหูบินให้ดู ชอบจะกินและก็ชอบจะเด้ง จะกินไม่แค่แต่ช่าง จะไม่ให้กินจะสวยหมูเด้งเด้ง Born to be superstar หมูเด้งเด้งนอนลอยคอนกับลูกกระตาหมูเด้งเด้งมีความรักให้ทุกเวลา พร้อมจะดื้อเพราะหนูคือหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง a little star หมูเด้ง a little hippo ถ้าใครเลื่อนฟีดมาเจอก็ต้องโดนตกจนตกหลุมรักแววตาใสๆและแก้มชมพู ฮิปโปแก้มชมพูหมูเด้งไม่ใช่ข้าวขาหมูใครเรียกชื่อหนูจะทำหูบินให้ดู ชอบจะกินและก็ชอบจะเด้ง จะกินไม่แค่แต่ช่าง จะไม่ให้กินจะสวยหมูเด้งเด้ง Born to be superstar หมูเด้งเด้งนอนลอยคอนกับลูกกระตาหมูเด้งเด้งมีความรักให้ทุกเวลา พร้อมจะดื้อเพราะหนูคือหมูเด้งหมูเด้ง
มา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 หมูเด้ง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  มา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 หมูเด้ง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 ดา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 หมูเด้งหมูเด้งอะโดดึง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 ดาหมูเด้ง อะดีดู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 หมูเด้ง มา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 หมูเด้ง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  มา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 หมูเด้ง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 ดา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 หมูเด้งหมูเด้งมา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 หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง มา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 หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง ดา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 หมูเด้ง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  มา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 หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง มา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 หมูเด้ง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  มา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 หมูเด้ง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 ดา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 หมูเด้งหมูเด้งโดดดึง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 เต่าหมูเด้ง อะดีดิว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 เต่าหมูเด้ง มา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 หมูเด้ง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  มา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 หมูเด้ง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 ดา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 หมูเด้งหมูเด้ง